ท่านนายกเข้าทำงานทำเนียบแล้ว
ใช่ค่ะ
นำเสนอข่าวนายกเป็นยังไง ไหน
ท่านยืนยันว่าท่านหายป่วยแล้วนะคะ พ้นระยะแพร่เชื้อแล้ว แล้วก็พร้อมจะเดินทางไปศรีลังกา เดี๋ยวท่านไปศรีลังกาวันพรุ่งนี้วันที่ 3 วันที่ 4 กุมภาท่านหยุดไป 2 วัน พอเมื่อเช้าท่านมาถึง 9 โมงที่ทำเนียบ
ภาพมาแล้วเนี่ย
เปิดกระจกรถทักทายช่างภาพก่อนค่ะ แล้วท่านลงมาจากรถท่านบอกหายดีแล้ว พ้นระยะการแพร่เชื้อแล้ว แต่ใส่หน้ากากเอาไว้ก่อนจะดีกว่า
พรุ่งนี้ต้องไปศรีลังกานั่นน่ะ
ท่านบอกนี่ท่านทำงานได้สบายมากค่ะ เดี๋ยว 3-4 กุมภาจะไปศรีลังกาไปปฏิบัติภารกิจไม่มีอะไรไม่ต้องเป็นห่วง
โอ้ยสบายมากครับไม่มีปัญหาครับ สบายมากวันนี้
แล้วจะไปศรีลังกาไหวหรือเปล่า
โอ้ยสบายมากครับไม่มีปัญหาครับ
อืม
สบายมาก
สวย
วันนี้นัดแน่นเอียดเดี๋ยว 9:30 นมีทาง แบงก์กรุงเทพมาพาแบงก์จีนมา
อ๋อ
เดี๋ยวมีประชุมเต็มไปหมดเลยทั้งวันเลยไม่รู้กี่อันไม่รู้มี รัฐมนตรีสุดาวันมาคุยเรื่องท่องเที่ยวที่ไปประชุมมาที่จะรวบรวม 4-5 ชาติมาให้ไทยเป็นศูนย์กลาง
อืม
นะครับไม่ต้องห่วงครับสบายมากครับเมื่อวานก็สั่งการหลายเรื่อง
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นห่วงอยู่เรื่องฝุ่นที่มาจากกัมพูชา
อืม
เดี๋ยวโทรศัพท์คุยกับท่าน คุณมเนตอีกรอบหนึ่งนะครับ
คุณเน็ต
เพราะเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงพอดูจาก heat map แล้วก็ของเรา ไม่มีน้อยมาก heat map มันอยู่ที่กัมพูชา แล้วลมมันพัดจากตะวันออกมาตะวันตกด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะกำชับทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรื่องของ ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาอาทิตย์หน้า
อืม
เพราะเป็นช่วง high season พอดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตม.ด้วยว่าระบบต้องไม่ล่มเพราะเมื่อคืนดึกๆก็ล่มไปอีกรอบนึงแล้ว
อ๋อแล้วมีแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าก็แก้ได้เร็วนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ต้องไปดูซิว่าเรื่อง backup system อะไรอะไรต่างๆนานาเยอะ ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับ
ท่านขออนุญาตถามนิดนึงค่ะคุณหมอสุรพงษ์ได้รายงานเกี่ยวกับประธานอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับด้านแฟชั่นได้ลาออกยกคณะไหมคะอืม
ไม่ครับก็อ่านทวีตเมื่อคืนที่ท่านก็ตอบไปแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งวันที่ 8นี้นะครับไม่มีอะไรอย่าไปดราม่าอะไรเลยครับไม่มี
อืม อืม ก็คงไม่ได้มีปัญหา
อะไรหรอกนะครับ
อ๋อ
ก็หาบุคคลที่เหมาะสมเข้ามาเหมาะสมกับสถานการณ์ แล้วก็แต่ละคนเองเพราะจริงๆแล้วก็ไม่มีก็พวกนี้เข้ามาทำงานเขาก็ไม่ได้เงินเดือนนะ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็แต่ละคนก็พอรู้ว่าอาจจะอันนี้ผมไม่ทราบนะอาจจะแบบรู้ว่า workload มันเยอะมากเกินไปก็อาจจะไม่ไหว แล้วก็เดี๋ยวกลัวไอ้คณะกรรมการจะเสียหายมั้งนะครับก็ฟังตามที่ท่านพูด
อืม ค่ะ
นะครับไม่มีอะไรหรอกตอนนี้ก็เคลื่อนเต็มที่
ค่ะ
เมื่อวานนี้มวยไทยของคุณพิมลก็ไปที่กองทัพแล้วอะไรแล้วเยอะแยะไปหมด นะครับ ก็ต้องพยายามเร่งทำอ่ะวันนั้น อย่างเช่นกางเกงมวยอ่ะกางเกงมวยไทยอ่ะก็เห็นหลายๆคนเขาใส่เป็นแฟชั่น
อืม
ดาราฟาโรห์วิลเลียมฟาโรห์ใส่อ่ะใช่ไหม แรปเปอร์ของคนอเมริกันใส่อ่ะก็ใส่เป็นกางเกงมวยแต่รู้สึกว่าภาษาดันเป็นภาษา กัมพูชาไปอะไรเงี้ยก็ต้องไปนั่งดูว่าเราต้องพยายาม ขยายตรงนี้ให้เยอะขึ้น นะครับบัวขาวอะไรเงี้ยมาใส่ตรงกางเกงหน่อย นะครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเจอกันครับวันนี้ก็มีภารกิจวันนี้ น่าเสียดายตอนเย็นต้องเตะฟุตบอลกับทูตก็คงเตะไม่ได้แต่คงไปเฉย
อ๋อที่โปโล
นะครับวันนี้มีวันนี้ฟุตบอลใช่ที่โปโล
มีเรื่องกางเกงมวยใช่อีกนะน้องไบร์ท
คงไป
ค่ะแล้วก็จริงๆวันนี้ตอนเย็นท่านมีนัดเตะฟุตบอลนะถ้าฟังจากท่านแต่วันนี้ท่านเตะไม่ได้เดี๋ยวท่านจะไปท่านไปไม่เตะ